ยอมเป็นหนี้หัวโตเพราะโรนัลโด อาร์ ไนน์ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ครับ บาร์เซโลนาครับเลือกเซ็นสัญญากับโรนัลโด หลุยส์ นาซาริโอ จาก พี เอส วี ไอโฮเฟนครับ ด้วยราคา สิบเก้าจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐในตอนนั้นนะครับ ซึ่งเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในโลกณเวลานั้นนะครับ เซอร์บ๊อบบี้ ล็อบสันครับกุนซือบาร์เซโลนาณเวลานั้นครับ พูดเองเลยว่าไม่ว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ต้องทุบกระปุกอีกสักกี่ใบ ผมก็ต้องการเอาเขามาอยู่ในทีมให้ได้ นี่คือนักเตะที่ชี้ขาดในสนามได้เพียงเสี้ยววินาที และพอย้ายมาครับ อาร์ ไนน์ ก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ ไล่ถล่มประตูสร้างชื่อเสียงและมีแฟนคลับไปทั่วโลกครับ และหนึ่งในแฟนคลับของ อาร์ ไนน์ นั่นก็คือมัสซิโม โมรัตติครับ หรือเจ้าของทีมอินเตอร์มิลานนั่นเองครับ โมรัตติเนี่ยมาเล่าให้ฟังตอนหลังเนี่ยครับว่าผมพูดกับคนขับรถครับว่าผมต้องการเอาผู้เล่นคนนี้จากบาร์เซโลนามาให้ได้ ถึงขั้นเนี่ยต้องไปกู้เงินที่สหรัฐอเมริกาเพื่อมาเป็นสินสอดให้โรนัลโด และแน่นอนว่าราคาซื้อขายในตอนนั้นเนี่ยพุ่งทะลุไปถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลย ซึ่งราคาที่พูดมานั้นเป็นการทำลายสถิติของตัวเองครับจากในปี หนึ่งเก้าเก้าหก และครั้งนี้คือในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับ ไม่มีใครทำแบบเขาได้แน่นอน เพราะนี่คือนักเตะระดับปรากฏการณ์